อ้าว มื้อนี้วันที่ สิบสาม ພຶດສະພາ ปี สองพันยี่สิบ ไอ้ลาว YouTube ออกอากาศ มื้อนี้เรามาเบิ่งการอ่าเฮ็ดนั่นน่ะประตูบานเลื่อนเนาะประตูเนาะประตูหน้าบ้านประตูทางเข้าบ้านบ้านเนี่ยอันนี้บานเลื่อนแบบแบบทำแบบธรรมดาแบบกระทัดรัดเนาะกระทัดรัดนี่นี่แบบกระทัดรัดนี่นี่กระทัดรัดเนาะประตูที่เราจะมีอยู่อ่าเนาะด้านหน้าด้านด้านหน้าเนาะด้านหน้าเห็นบ่นี่เป็นด้านหน้าเนาะด้านหน้าของเรือนของบ้านเนาะนี่ด้านหน้าของบ้านเป็นจั่งซี้เนาะด้านหน้าบัดนี้เรามาเบิ่งด้านข้างมีหลายประตูเดะนี่เบิ่งด้านข้างด้านข้างของบ้านเป็นแนวนี้เนาะวันนี้เรามาเบิ่งประตูอีกด้านหนึ่งเพราะว่ามันประตูสองชั้นเนาะนี่อีกด้านหนึ่งอยู่นี้เนาะอยู่นี่นี่ด้านหนึ่งชั้นชั้นที่สองชั้นที่สามพุ่นแหล้วนี่ชั้นที่สองนี่เนาะอันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่สองนี่เนาะอันนี้เป็นอันนี้เป็นสแตนเลสเนาะอันชั้นหน้าเป็นเหล็กขางเนาะเหล็กผสมขางเหล็กผสมเหล็กขางเนาะอันนี้เป็นแบบนี้นี่